พระอาจารย์เปลี่ยนนิมนต์หลวงปู่ชอบหายตัวให้ดู ตอนมาปฏิบัติกับหลวงปู่ชอบที่บ้านโคกมน บันทึกโดยครูบากล้วยพระวีรศักดิ์ธีระพัทโท วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปวัดอรัญญวิเวกอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ท่านนำของมาถวาย กราบเยี่ยมแสดงมุทิตาจิตต่อครูบาอาจารย์ก่อนวันงานทำบุญครบรอบ เก้าสิบสอง ปีหลวงปู่ชอบฐานสโมหลวงปู่ชอบท่านมอบหมายให้เราพาพระเณรวัดป่าโคกมน ดูแลท่านพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปเราก็พาท่านพระอาจารย์เปลี่ยนไปพักอยู่ที่กุฏิเบอร์สี่ของเราเพื่อความสะดวกในการดูแลต้อนรับอุปถากครูบาอาจารย์รุ่นพี่ ระหว่างสนทนากันที่กุฏิเบอร์สี่วัดป่าโคกมนที่พักของเราพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปเล่าเรื่องท่านขอนิมนต์หลวงปู่ชอบฐานสโมหายตัวให้ท่านดูที่วัดป่าสัมมานุสรณ์พระอาจารย์เปลี่ยนท่านว่าตอนออกพรรษาปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านออกจากบ้านปงไปปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่บุญยฤทธิ์ปันทิโตที่บ้านแม่หลอดอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ท่านมาพักภาวนาอยู่ที่บ้านแม่หลอดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหลวงพ่อบุญยฤทธิ์ก็เลยชวนท่านลงมากราบเยี่ยมหลวงปู่ชอบที่วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมน พระอาจารย์เปลี่ยนว่าตอนนั้นเราเองก็อยากจะมาหาหลวงปู่ชอบเหมือนกัน เราอยากจะให้ท่านแก้เรื่องใจในการภาวนาให้กับตัวเอง ท่านว่าตอนนั้นเราเป็นคนใจร้อนมีโทสะง่ายคนมารบกวนเราก็อัดกับคนผีมารบกวนเราก็อัดกับผีนาคมารบกวนเราก็อัดกับพวกพญานาค พระอาจารย์เปลี่ยน อัดคนอัดผีด้วยตีนด้วยมือนี่มันกะบ่พอว่าดอก นี่มันเอาจิตกสิณไฟในใจเจ้าของเพ่งใส่จนเขาเจ็บไข้ได้ป่วยไปกะหลาย จนหลวงปู่ชอบท่านว่าให้เราหือมันเอาแต่กสิณนำหน้าบ่เอาเมตตาคุ้มต้นทางของจิตไว้ ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบท่านก็แก้จิตเรื่องนี้ให้เราอยู่วัดป่าสัมมานุสรณ์จนเรานั้นหายขาดตั้งแต่พรรษาสิบ พระอาจารย์เปลี่ยนว่า ตอนท่านไปพักปฏิบัติอยู่กับหลวงปู่ชอบที่วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมนท่านขอให้หลวงปู่ชอบแสดงฤทธิ์ให้ท่านดูในเรื่องอะไรก็ได้ ท่านกราบเรียนหลวงปู่ชอบว่าขอนิมนต์พ่อแม่ครูอาจารย์แสดงฤทธิ์ให้ลูกหลานได้เห็นเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติด้วยขอรับท่านว่าแบบขำๆตอนนั้นเราก็กล้าดื้อตื้อขอกับครูบาอาจารย์มากพระอาจารย์เปลี่ยนว่าทีแรกหลวงปู่ชอบก็ทำท่าดุท่านหือของแบบนี้เขาบ่เอามาเฮ็ดกันเล่นๆเด้พอทำท่าดุแล้วพระอาจารย์เปลี่ยนว่าหลวงปู่ชอบก็ยื่นขาของท่านมาให้ท่านนวดเส้นให้หลวงปู่ชอบท่านว่าเอ้าโบ้ย นวดเส้นให้พ่อแก่มันแหน่วันนี้เฮาเดินจงกรมหลายขามันตึง เราก็นวดเส้นให้ท่านหลวงปู่ชอบเล่าเรื่องท่านไปเที่ยววิเวกอยู่ที่นั่นที่นี่มีเทวดาพญานาคอะไรใครมาหาท่านบ้างเราก็เพลินฟังนวดเส้นให้ท่านไปจนถึงตีสามหลวงปู่ชอบท่านจึงแสดงฤทธิ์หายตัวให้เราได้เห็นเป็นขวัญตาตนเองครูบากล้วยถามท่านพระอาจารย์เปลี่ยนว่าหลวงปู่ชอบท่านหายตัวให้ครูบาอาจารย์เห็นแบบไหน พระอาจารย์เปลี่ยนท่านว่า หลวงปู่ชอบบอกท่านไว้ถ้าเรานอนเอาผ้าจีวร ห่มคลุมตัวเองแล้วจากนั้นอีกสิบนาทีท่านบอกให้ดึงเอาผ้าจีวร ที่คลุมตัวของท่านออกเลยนะพระอาจารย์เปลี่ยนว่าหลังจากหลวงปู่ชอบนอนเอาผ้าจีวรของท่าน ห่มคลุมจนหัวสุดเท้าของท่านแล้ว พระอาจารย์เปลี่ยนท่านก็จับนาฬิกาที่เอวของตนออกมาดูเวลา ท่านนับเวลาจากที่หลวงปู่ชอบท่านนอนเอาผ้าจีวรห่มคลุมตัวเองได้สิบสามนาทีท่านก็ยกมือขึ้นกล่าวคำขอโอกาสต่อครูบาอาจารย์หลวงปู่ชอบเรารื้อผ้าจีวรหลวงปู่ชอบเอามากอดแนบไว้ที่อกของเราเสื่อที่ท่านนอนนั่นแปนเอิดเติดหมายถึงเสื่อที่ท่านนอนนั้นว่างเปล่าไม่มีอะไร ส่วนตัวของหลวงปู่ชอบนั้นเราก็ไม่รู้ว่าท่านหายไปไหน ที่ที่ท่านนอนก็มีแต่เสื่อกับหมอนอยู่เท่านั้น เราก็เลยกำหนดจิตของตนเองไล่ค้นหา ว่าท่านไปหลบอยู่ที่ไหนพอเรากำหนดจิตค้นหาท่านก็ปรากฏมีมือใหญ่ๆมาปิดบังตาจิตตาใจของเราเอาไว้ ไม่ให้มองเห็นท่านเราก็เลยย้อนจิตเข้ามาถามในใจของตนเองว่ามันคืออะไร เราถึงรู้ว่าหลวงปู่ชอบท่านใช้ฤทธิ์อภิญญาบังตาจิตตาใจของเราเอาไว้ไม่ให้มองเห็นท่านพระอาจารย์เปลี่ยนท่านว่าแล้วก็หัวเราะแบบขำๆคักบ่เจ้าบาทนี้ฤทธิ์ลูกศิษย์บ่สู้ฤทธิ์อาจารย์ พระอาจารย์เปลี่ยนท่านว่าจากนั้นอีกประมาณสิบห้านาที หลังจากที่รู้แจ้งแก่ใจตนแล้วท่านก็เอาผ้าจีวร คลุมลงไปบนเสื่อที่นอนท่านว่าพอคลุมจีวรลงไปในเสื่อแล้วก็ปรากฏเป็นรูปร่างหลวงปู่ชอบท่านนอนคลุมจีวรอยู่บนเสื่อ สักพักหลวงปู่ชอบท่านก็รื้อผ้าจีวรออกลุกขึ้นมานั่งหลวงปู่ชอบถามท่านว่าเห็นหรือยังล่ะเปลี่ยนผู้ปฏิบัติได้ในพระศาสนานั่นเป็นจังใดจิตคนนี้หากปฏิบัติได้แล้วมันสิเป็นแก้วสารพัดนึก พระอาจารย์เปลี่ยน เราเรียนถามหลวงปู่ชอบว่าหายไปไหน ทำไมกระผม ค้นหาครูบาอาจารย์ในจิตในใจก็ไม่เห็นเห็นแต่มีมือใหญ่ๆมาปิดที่ตาจิตตาใจของกระผมไว้คล้ายกับคนเอามือมาปิดตากันนี่ หลวงปู่ชอบท่านบอกเรา เฮาบ่ได้ไปไส หมายถึงเราไม่ได้ไปไหน เฮาอยู่ในกุฏินี่ล่ะเฮาบังตาเนื้อตาในของท่านไว้บอกให้ท่านเห็นซื่อๆหมายถึง เราได้บังตาเนื้อตาในของท่านไว้ไม่ให้ท่านเห็นเฉยๆ พระอาจารย์เปลี่ยนนั่นล่ะฤทธิ์ของท่านพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ตาเนื้อใสๆของเราก็หาท่านไม่เห็นตาญาณในฌานความรู้ของเราก็หาท่านไม่เจอ จากนั้นท่านพระอาจารย์เปลี่ยนท่านถามว่าอยู่กับหลวงปู่ชอบท่านเคยเหาะเคยหายตัวให้ลูกหลานพระเณรได้เห็นบ้างไหม ตนเองก็เรียนถามท่านพระอาจารย์เปลี่ยนว่าเคยได้เห็นหลายครั้งอยู่ครับ บางครั้งท่านก็จำแลงตนให้พระเณรอุปถากให้เห็นเป็นหลายๆคนที่มีวัยแตกต่างกัน บางครั้งท่านก็ลอยตนขึ้นไปบนอากาศให้พระเณรอุปถากได้ตื่นเต้นหายง่วงนอนจนเณรโอเชียงรายกลัววิ่งตาตื่นมาบอกผมครูบาครูบาหลวงปู่ชอบท่านตัวใหญ่ๆเต็มห้องเหมือนกับผีผมล้างกระโถนให้ท่านอยู่ข้างนอกเลยเดินเข้าไปดูในห้องเห็นหลวงปู่ชอบท่านตัวใหญ่เต็มห้องยังกับรูปปั้นพระสังกัจจายพอเห็นแบบนี้แล้วผมก็ยืนถือกระโถนขนหัวลุกขึ้นมาทันที พระอาจารย์เปลี่ยนหัวเราะท่านว่าประสาอะไรกับเด็กน้อยมันจะไม่กลัว ผู้ใหญ่อย่างเราเรานี้ถ้าได้เห็นแบบนั้น มันก็ตื่นคือกัน ครูบากล้วยท่านว่าเรื่องที่ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนขอให้หลวงปู่ชอบท่านหายตัวให้ดูนี้กระผมละนึกถึงเรื่องหลวงปู่เจี๊ยจุนโทท่านขอให้ ท่านพระอาจารย์จันเรียนท่านลอยตนให้ดูที่วัดถ้ำสหาย พระอาจารย์เปลี่ยนท่านว่านอกจากความเป็นธรรมแท้ในตนเองแล้ว อาจารย์จันเรียนนี่ ท่านจะถอดความเป็นพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ชอบออกมาได้หลายกว่าลูกศิษย์คนอื่นๆ เรากราบเรียนท่านพระอาจารย์เปลี่ยนว่าเรื่องพระฤทธิ์พระเดชในประเทศไทยนี้ที่ผมได้เห็นมานอกจากหลวงปู่ชอบผู้เป็นต้นเขาเก้าอาจารย์แล้ว ผมก็เห็นครูอาจารย์จันเรียนกับครูอาจารย์เปลี่ยนนี่แหละที่เป็นอัศจรรย์ไม่ธรรมดา